ปัญหาเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องตระหนักและก็ร่วมมือกันแก้ไขค่ะ
คนรุ่นใหม่คือความหวังของการสร้างสังคมแห่งความยั่งยืนครับ
เริ่มจากจุดเล็กๆ คือตัวเองขยายสู่คนรอบข้างในมหาวิทยาลัย ชุมชนและสังคม
เราเชื่อและทำมันให้เห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ โดยการมีหัวใจสีเขียวที่เราเรียกว่า Green Heart
พลังของคนรุ่นใหม่ที่สนใจด้านความยั่งยืน ร่วมตัวกันเพื่อเป็นแกนนำในการพัฒนาและจัดกิจกรรม สร้างนวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง สร้างสังคมภายในมหาวิทยาลัยให้เกิดความยั่งยืน จนส่งแรงกระเพื่อมไปสู่ชุมชนและสังคม เพื่อกระตุ้นหัวใจสีเขียว หัวใจแห่งความยั่งยืนของผู้คนให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง
Green Heart นะครับถ้าแปลตรงตัวก็คือคำว่าหัวใจสีเขียวใช่ไหมครับแต่หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นชื่อกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งในมหาวิทยาลัย แต่ว่าจริงๆแล้วคำว่า Green Heart เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับมีอยู่ในใจของเราอยู่แล้วครับเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าเราเนี่ยควรที่จะทำอะไรเพื่อโลกของเราบ้างครับ
Green Heart เนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนที่จะมาเป็นแกนนำของนักศึกษาแล้วก็คนในมหาวิทยาลัยฮะให้ลุกขึ้นมาสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นฮะ
เริ่มจากตัวเราเลยค่ะ สิ่งเล็กๆรอบๆตัวเราค่ะ จนมองไปถึงสิ่งที่อยู่ไกลไกลจากตัวเราคือการมีสังคมที่ยั่งยืนค่ะ ที่มีสิ่งแวดล้อมแล้วก็พลังงานที่ทุกคนได้ใช้อย่างเต็มที่ค่ะ
ปัญหาเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องตระหนักและก็ร่วมมือกันแก้ไขค่ะ อยากให้มองว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาเล็กๆนะคะ จริงๆมันเป็นปัญหาใหญ่ที่เราสามารถเริ่มลงมือทำกันได้แล้วค่ะ
กิจกรรมที่ทำเกี่ยวกับ Green Heart เนี่ยครับ ของกลุ่มนักศึกษาของเราก็จะมีอยู่หลายอย่างครับ อย่าง ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังจะเป็น Green Heart Camp ครับค่าย Green Heart Camp เนี่ยครับจะเป็นค่ายที่เราเนี่ยจัดกิจกรรมให้กับน้องๆนะครับในการส่งต่อความเป็น Green Heart อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการประหยัดพลังงาน แล้วก็เรื่องความปลอดภัยครับแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพด้วยครับ
กิจกรรมเด่นๆเลยนะที่ตั้งแต่ผมเข้ามาทำเนี่ยก็จะมี Say No to Single Use Plastic ครับเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการลดการใช้ขยะพลาสติกครับแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีเยี่ยมเลยฮะสามารถลดจำนวนขยะพลาสติกได้มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยฮะ
กิจกรรมที่ประทับใจแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แรกที่เข้ามาทำให้เป็น Green Heart ก็คือกิจกรรม KMUTT Green School Network ค่ะ เป็นกิจกรรมเป็นเหมือนการจัดการขยะอนุรักษ์พลังงาน สอนให้น้องๆเล่นเกมต้องบอกว่าทุกๆฐานในเกมจะเป็นขยะทุกอย่างเราเอาขยะที่ใช้แล้วมารีไซเคิลแล้วก็มาทำเป็นเกมให้กับน้องๆ เหมือนสอนให้น้องปลูกฝังเรื่องขยะไปด้วยค่ะ
เราก็จะต้องไปโคกับโรงเรียนต่างๆรอบมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการปั่นจักรยานเราก็จะต้องไปทำการขอสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยครับ
กิจกรรมของเราจัดอย่างต่อเนื่องค่ะในวันสำคัญต่างๆ ที่มหาลัยจัดขึ้นแล้วก็ทางรอบนอกค่ะกำหนดให้เราก็จะมีการแทรกกิจกรรมไปเรื่อยๆค่ะเป็นอีเวนต์ภายในและก็ภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะ
คือเราพยายามให้โอกาสคนหลายๆคนนะครับในการที่เข้ามาทำงานเพราะว่าเราก็อยากส่งต่อความเป็น Green Heart นะครับเราไม่ได้อยากให้อยู่กระจุกอยู่แค่กลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ
คนรุ่นใหม่คือความหวังของการสร้างสังคมแห่งความยั่งยืนครับ ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เป้าหมายของ Green Heart เนี่ยคือการที่จะทำให้บุคลากรรวมถึงนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงฮะแล้วก็อย่าให้เวลาเนี่ยมาเป็นอุปสรรคในการทำให้เรากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ครับ
เริ่มจากจุดเล็กๆ คือตัวเองขยายสู่คนรอบข้างในมหาวิทยาลัย ชุมชนและสังคม
เราเชื่อและทำมันให้เห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้โดยการมีหัวใจสีเขียวที่เราเรียกว่า Green Heart
ก้าวเล็กๆที่ทุกคนลงมือทำร่วมกันด้วยหัวใจแห่งความยั่งยืนจะปลุกความฝันยิ่งใหญ่ให้เกิดแรงร่วมใจเริ่มต้นเปลี่ยนที่เราเพื่อเปลี่ยนโลกให้กลับมาสดใสและก้าวไปสู่ความยั่งยืน
เริ่มทำจากตัวเองครับถ้าทุกคนซื้อของเล็กๆน้อยๆแล้วบอกพนักงานว่าเราไม่รับถุงพลาสติกอย่างเงี้ยครับก็เป็นการช่วยโลกอย่างหนึ่งแล้วครับแล้วถ้าทุกๆคนทำพร้อมกันมันจะกลายเป็นสิ่งใหญ่ๆที่พาโลกไปสู่ความยั่งยืนได้ครับก้าวไปพร้อมกันแล้วก็ก้าวไปสู่ความยั่งยืนที่แท้จริงครับผม